TISMIZY
ตอนนี้ก็เพื่อนๆเราเพิ่งตื่น ฮัลโหล <laughs> ปิดตัวมันก่อนนะ มันกำลังจะนอน ล็อกไหม นี่ ผลข้างเคียงจากเมื่อคืน หลับกันยาวเลยฮะ ตี 2กว่าจะนอน ไป เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ถึงแล้ว ไม่ทันครับทุกคน มันขึ้นนะ เกือบจะทันแต่มันไม่ทันละ ดู จะมากับเพื่อนๆยังไม่มีใครตื่นเลย นะ บอกว่าเมื่อคืน ก็นอนไม่ค่อยหลับนะทุกคนมันเหมือนกับ มันผิดที่ไงนอนไม่หลับอ่ะคุยทางนี้ก่อนนะ มันผิดที่ครับทุกคนนอนไม่หลับแล้วก็
เราเชื่อเรื่อง
เจ้าเชื่อเรื่องมาแล้วไม่ได้รูปปะ กลับเลยครับทุกคนมาดูซันไรส์
Sunrise นะคะ
จบแล้วมาไม่ทัน ก็คือต้องมาประมาณ6 โมงเช้า ต้องมา6 โมงเป๊ะเลยนะ แล้วก็มันจะถึง เจ้าเชื่อเรื่องถ่ายรูปเป็นร้อยรูปแต่ไม่ได้สักรูปปะ เยี่ยเรามาดูที่พัก คืนที่2ของเรานะฮะ นี่กับอาหารขึ้นห้าง
ไหนแล้ว
มึงดูห้องกูที่พาดกางเกงอยู่หน้าห้องนี้ ไปตอนนี้เราก็จะประกลับห้องไป หาอะไรกินกันดีกว่านะ หิวแล้วตอนนี้ หิวมากๆเลย ได้ซื้อเบอร์เกอร์ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแต่ยังไม่ได้กินเลยกะว่าจะกินตอนดึก แต่เหล้าเพลินครับทุกคน ไปเราจะไปที่พักกัน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเราตื่นหรือยัง
ไปดูซิว่าเพื่อนๆเราตื่นหรือยัง
เจ้าเชื่อเรื่องไอ้มานอนไหม <laughs> เฮ้ย ถูก นี่ฮะถ่ายตั้งแต่ตี 7ทุกคนเชื่อเรื่อง ทาคิ้วแป๊บปะ ทาคิ้วตั้งแต่7 โมง 7:30 8:30เราไป สวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าก่อน
ยัง
มันยังไม่ตื่นนะกูไปก่อนดีกว่า เพื่อนๆยังไม่ตื่นครับทุกคนเราก็ ขึ้นด้านบนมากินข้าวก่อน มาทุกคนเรามากินอาหารเช้าดีกว่า breakfast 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 ตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ ก็กินไปครับอารยาตื่นแล้ว ผู้หญิงที่ตื่นยากที่สุดในโลก นั่งอะไรมา เดี๋ยวกูลงไปเลือกดีกว่า เราได้สั่งข้าวแล้วทุกคน ก็คือบอกเลยว่ามาหลีเป๊ะก็สนุกนะ แต่ทริปนี้ที่เรามาไม่ได้ลงเรือนะทุกคน มาทริปแบบประหยัด เดี๋ยวกินอะไรก่อน ฮะกินข้าวกินนู่นกินนี่ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเล่นน้ำดีกว่าฮะทุกคนบาย กินมาแล้วครับทุกคน เราจะไปเอาของที่คุณเซเว่นกัน ไม่ได้ไปกินของแถวนี้ มันแพง แต่เราไปดูว่าเซเว่นก็มาอยู่ตรงไหน นู่นไง เจอแล้ว เจอแล้วครับ แล้วสั่งของครับ เท่าไหร่ครับ
สักครู่นะคะ 542 บาท
540 บาท ครับ เนี่ย
ไม่มาม่า เดี๋ยวได้นม
ได้ครับ อันนี้มาทีละครับ ใส่ตรงนี้ครับ
ใส่ในนี้เนาะ
ครับขอบคุณครับ ไปแล้วเราได้ของกินมาแล้วครับผม นี่ สนับสนุนโดยโคคาโคล่า เอาทุกคนมาเร็ว ข้ามาแล้ว มาแท็บเอกนครสวรรค์ นี่มาม่าของเรา ทริปนี้ไม่ใช่ทริปจนเขาเรียกว่าเราไม่อยากกินของที่แบบ ไม่อร่อยใช่ปะ
ไม่เมนูแพงๆเราไม่ชอบโชว์
นี่กับแดงนะ
เราจะออกไปพายเรือพายักอะหลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวตั้งแต่ตอนเช้า ได้ออกบ่ายโมงสุดยอดมาก นี่ แอดมินของเราครับ <laughs> แอดมินอารยะ
ก็แต่งตัวธรรมดาแบบเพิ่งออกจากบ้านไปเล่นน้ำ
ก็คือนี้ชุดไปเล่นน้ำนะครับไม่ใช่ชุดไปเซ็นทรัล
เห็นน้ำใสๆข้างหน้า
หน้ามึงโอเคเลยรองพื้น
มาอยากตาย
มึงนะคะแบบหน้าเต็มแบบ
วันนั้นกูเจอโดรีน่าเด็กๆมึงก็ว่าหน้ามึงโอเคจังแต่มึงบอกบ้านไปทำไมอยากไป
น่ารักอ่ะอยากตายหรอ
กูจะไปเถอะ
อยาก
มึงน้ำสวยมาก
สวยสวยจริง
พอเดดมันตรงนั้น
กูอยากได้หรอกับฝรั่ง
กูเจอไม่ได้
ตกลงว่ากูจะอะไรได้มั่งก่อน
กูพูดกับมึงได้ยินไหมไม่มีใครได้ยินกูเลย
กูพูดอะไรทุกอย่างได้ทุกอย่าง
น่ามันอยู่ในการลงของมึงไงบางทีมึงจะลง
เออ มาถึงให้ลูกยางกัน
มึงเทปกับไอ้นั้นไหมฟองน้ำไหม
มาจากกับมือ
มึงเก็บเทปกับฟองน้ำมัน
นี่ตอนนี้ก็เวลา
นาขาวแบบเนียนแบบเต็ม
ญาติอะไรนะ ตี 11แล้วตอนนี้
แน่กูดูในกล้องนี่จะมันเลย
มึงกูอยากถ่ายรูปตรงนี้อ่ะ
มันโกงหน้าไม่ได้อ่ะมันสลับไม่ได้ไม่รู้ใส่ สวยแต่ว่าสวยจริงไอ้นี่ เชี่ยตรงนั้นสวย จ้าเอาหมวกไหม อันนี้จ้าเอาหมวกไหม
นี่มาที่อ่ะ เลิกก่อนวกอ่ะ
วอกเลยก่อนบ๊ายบายก่อน
ดู Wir gehen mal da mit. Kommen mal da durch.
ฮัลโหล ฮัลโหลบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Das winkt euch Hallo, habt ihr das
ฮัลโหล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  Come on, come on. เอาหมอเอาที่มากูไปไหนนะ โน่ตาโน่จองเลยตัวที่
ใช่มันบอกรู้ได้
นี่คือทะเล ตอน 11 โมงครับทุกคน ดูบรรยากาศโอ้ย หลีเป๊ะตอน 11 โมง คือโคตรเที่ยงเลยฮะเดี๋ยวเราจะไปขี่เรือคายักกัน ดู และนี่คือหลีเป๊ะ โอ้สบายมากฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นน้ำทะเลตรงนี้นะแล้วก็เราก็จะพายเรือพายคายักตรงนี้ นะมันจะเป็นยังไงก็ต้องลองดูกันก่อนนี่เพื่อนๆของเราเรามาถามกันก่อน เพื่อนๆครับตอนนี้เราจะทำอะไรตอนไหนยังไงฮะ
อุ้ยได้อยู่นะ
เอากล้องไหมเอากล้องไหม ฮัลโหลน่ารักจังเลย ทำไมน่ารักคนนี้
พูดเลยมึง
กูอยากได้รถคนนี้ นั่นสัญญาบอกเลยนะ บอกว่ามันนั่นสวย เหนื่อยนะทุกคน ก็ต้องลองดูว่าจะลงเรือได้ไหม โน่ลูกฝรั่งไปแล้ว น่ารักมากเลย อ๋อก็ เกาะหลีเป๊ะมันก็จะมีเรื่องเล่า เอาเป็นว่า ไปฟังประวัติเกาะหลีเป๊ะกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาชมอินเสิร์ตกันนะแล้วเจอกันที่เรือคายัก บ๊ายบาย
พี่โทรศัพท์อัน
เอาน้องน้องน้อง น้องจ๊าไปไหน น้องมาจากสงขลาใช่ปะ
เอาอีกก่อนละ
เจอกันเกาะกูด เจอกันเกาะกูดครับทุกคน เจอกันเกาะกูดนะ
เราไม่ต้องเข้าไปก่อนเราถ่าย
น้องเดี๋ยวน้องไปเกาะแมว
ไปไปเนี่ย
น้องไปเกาะแมวตรงนู้น
พี่เอาไปไปดิ
เมื่อมาผู้ชายคนเดียว
ไม่ได้ดูกับบางเจ้ามึงจ้า ไปไปไป
อยากนั่งแต่ว่ากูอยากอยู่กูอยากนั่งกูอยากถ่ายวิดีโอ
ให้ได้สักรูปนี้
ใช่
ได้ไหม
มาเลยมาเลย
มาเล ย
มาเลย โอเคหนึ่งสองพักก่อนมึงเรียนจะขึ้นมาเลย
จริงอะมึง
คือเราจะ
ไอ้นั่นไว้เลย
เราไปขึ้นมาไหนมือกินได้ เออเอา
โอ้ยังเม็ดนึง
เบื้องหลังการได้รูปสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะ รูป การพายเรือคายัก
นี่ทุกคนนะ
คุณไม่ต้องว่ายน้ำเป็น คุณไม่ต้องพายเรือเป็น
เรามีบริการพาเรือไปที่คุณอยากถ่ายตรงไหนแค่คุณบอกเราจะพาไปนะไม่จำเป็นต้องพายให้เข็ดมือ
<laughs> นะคะ
นะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ทุกคนได้ดู
ถ้านั่งแบบนี้ได้ไหมไม่ต้องตั้งขาแบบนี้
อ่ะ ก็ไปดูอ่ะไปดูกันลูกเลยนะบ๊ายบาย
โอเค ค่ะ
เล่นบรรยากาศเล่นบรรยากาศเล่นบรรยากาศ
สิ จะแนะนำไหมนู่นมันก็น่าอะไรมันก็น่าอะไรอะไรอะไรมันก็น่าอะไร
ทุกคนครับเรามีเพื่อนเพื่อนบ้านฝรั่ง
เห็นไหมคะเขาพายเก่งนะคะ
แต่เราพายไม่เป็นครับเรามาดูบรรยากาศ
เลย
ถ้าเป็นที่สงขลาก็นู่นเกาะหนูเกาะแมว
เกาะหนู
เกาะแมว
<laughs>
แล้วนี่เราก็อยู่ที่หาดสมิลา
เฮ้ยสวยนะมึง ไอ้ตรงที่เป็นสีน้ำเงินเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ตรงที่เป็นสีมัน
ก็คือน้ำลึก
ทะเลน้ำจืด
มีเรือด้านหลังด้วย
อันนี้ก็คือเรือที่เขาไปรับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปดำน้ำแต่เราไม่ไปเพราะว่ามันยุ่งยากนะแต่ตอนนี้เพื่อนของเราหมดหวังแล้ว
<laughs> พายเรือขึ้นฝั่ง แล้วก็คนที่ไม่ไหว คนแพ้ต้องดูแลตัวเองนะคะ
ก็จะประมาณนี้
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน
ที่ร้านข้าวไหม
ที่ ร้านอาหารของโรงแรมที่เราพักนะคะ
ฝั่งแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวไม่ได้อัดที โอเค เริ่ม
ก็ ตอนนี้เราขึ้นฝั่งแล้วทุกคนไปบอกเขาแล้วว่าคืนเรือนะ
เขาบอกว่ากี่ชั่วโมงคะ
เขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าให้เราเอาเรือไปตั้งตรงนี้ แล้วกูต้องลากไปเลยเหรอ
ถูกต้องค่ะ มึงต้องลากมาค่ะ
ไม่บ้าเหรอ
ไม่รู้เลยอะไร
ต้องลากไปเลยเหรอ
ถูกต้อง
เราไม่รอดแล้ว
เขาบอกว่ามึงลากเองเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ก็เอามาตั้งตรงนี้เหรอ
ชายะ ตินมีแชร์
เรา เพื่อนเพื่อนเมาเรือพายักครับ ก็คืออันจริงๆแล้ว จริงๆนั่น เรือไปอยากคอยหนังพายแต่เงินยืนพาย ควรคิดมาจากบ้านเลยใช่ไหมว่า ควรจะได้ยืนนะยังไงสัญญาตักกูไปอ่านบน กูขับไปเลยหนึ่งกูท้ายเทที่เดียว
เออ
อาจารย์ปุ๊บกูไปงั้นเลย
เฮ้ยใส่แสงตรงนี้สวย
เมื่อผู้ชายมาคนเดียว
มีอะไรอยากจะบอกสำหรับคลิปนี้ไหมคะ
ทริปนี้เอาจริงๆคือ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากคาดหวังแค่หยุดงานโอเค
คาดหวังแค่มายกกระเป๋าให้
ไม่คาดหวังอะไรมาก vlog อย่างเดียวเลย
ติดตามได้ช่องทางไหนคะ
เอา ที่มีแชร์ครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้สร้าง หลายคลิปหมดแล้วครับก็ฝากด้วยครับเป็นรายการที่แบบมั่วมากเลยครับ คือว่าสนุกแน่ฮะ มันอาจจะไม่มากฮะแต่ก็คลายเครียดเวลากินข้าวได้ ฮะฝากด้วย
ไอเนฟจะบือไหนเนฟ
9 <laughs> ทุกคนครับเราไปเจออินเสิร์ตนะแล้วก็ไปเจอที่ร้านข้าวเหมือนเดิม ทุกคนเราไปถามก่อนว่าเรือมันจะยังไงนะเรือคายัก เดี๋ยวคิดชั่วโมงต่อใช่ไหม พี่ครับ เรือ คืนเรือได้หรือยัง คืนเรือครับ คืนครับ เอาไว้ตรงนั้นเลยเหรอ เราก็คืนเรือแล้วทุกคน มันจะเป็นชั่วโมงละ100ใช่ไหมพี่ นี่พี่ก็ไปแล้ว แดน เราก็ได้คืนเรือไปเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็เราจะไปกินข้าวนะ ที่ เราจะไปกินข้าวที่ไหนนะเซตเดย์ ใช่ไหมเราไปกินข้าว
ใช่
ขอบใจมาก
ต้องหลบว่า
ไป เราก็ไปส่งโหลบกันก่อนต้องโหลบกันก่อน
ไปส่งโลบ
<laughs> อันนี้เรามากันแล้วกับช่วงเที่ยง ก่อนบ่ายคลายเครียด
ยิ้มแบบโยเป็นตั้งทู่มัน มันก็เป็นพันตั้งทู่
ตอนนี้เราจะไปกินข้าว กับแอดมินของเราครับสวัสดีแอดมิน
สวัสดี
ไปก่อนนะ <laughs> เราเจอกับบิวตี้ล็อกเกอร์
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
อย่า
นี่น่านน้ำอเมซอนปลาฉลามบุก โอ้เอออย่าบอกมันเลย มาตั้งนี้ได้กันเหรอ กู เราจะไปกินข้าวร้านเดิมครับผม เจ้ากองอ่านงงกวน ละ
อุ้ยน่ารักจัง
ไม่อะไรให้กูดู อ๋อ มั่นใจกูถึงวันนี้เลยเดี๋ยวกูมาไปเที่ยวฟรี
กูกับโอ้ยบ้านอ่ะ เฮ้ย what
อ่า
เรื่องกุญแจนะอง
อ่าอ่าอ่า
ออกไปทำใจยะเลยอินเดียนั่นมาโกได้ไหมมันบอกว่านั่นกุญแจอยู่หน้าห้องกูไม่รู้ไม่เอากุญแจเอาที่
What ก็คือเราไอ้วัดโบเลยอ่ะ
กินกินกินหัวซื้อ
เออไง อะไร
ไก่ชิ้นใหญ่จัง
เอา
ไม
วางก่อน
่ ไม่ตัวอย่าง
มีฟูโลกาซ่า
กุโลกาซ่า
ก็น่าจะเปิดประมาณกลางเดือนหน้าเท่าไหร่
อ๋อโอ้สวยนะ เท่าไหร่นะ
อันนี้ตกเกินประมาณ 35,000
อ๋อ อัลลอฮ์ คืนอย่างนั้น
ได้ครับ
อัลลอฮ์
เกินประมาณ35,000
คืนสามเบอร์นาลากาซ่า
ยาปูโลคาซ่า
โอ้กุโลบาซ่า ลากา
ปูโลคาซ่า
กุโลบาซ่า
คาซ่า
อ๋อกาซ่า
ปูโลคาซ่า ไม่ใช่พลาซ่า ถ้าพลาซ่าไม่ได้
ไอ้พวกกูนะคนอื่นเยอะเลยมึง
แต่อะ
ไอ้เบอร์น้องอะไรบ้าง
ไม่ไปกองนะ
นี่เบอร์ก็ได้เดี๋ยวไปอยากค่าครับ บอกตัวนี้มันไม่มา
มึงอะไร
ไม่กูตายอ่ะ
เพื่อนกูเลยนะ ไม่มึงกูทำเอง
081
บ่เราก็สัมผัสค่ะของเราอ่ะ
โน่ไปดูลูกาซ่าก่อน นี่ขึ้นแต่อะไรรู้ไหมขึ้น3เบิร์น
จริงเหรอ
เออ ตกขึ้นละ3เบิร์น
ถึงเดือนหน้าเรามาลาไหมอ่ะ
มาเดี๋ยวนั้นเราไปก็พี่ ไม่ใช่ไปเดียวนะเราไปกับตัว
ไปแล้วมึงอ่ะ
อะไรอะไร
เราต้องมียูทูบเบอร์ไว้ในกองมั้ง
ก็กูไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ย
มาแล้ว
กูเป็นคนเป็นนี่กูเป็นคน
อะไรล่ะ กูว่าอย่างนี้เนี่ยลากาซ่ากูเล่นต้องลากาซ่าตั้งกูเลยเหรอ ยังอ่ะ มานี่เรามาบักที่นี่นะตัวนู้นนะ เราจะมาบักที่นี่3เบิร์น
มึงไปถ่ายเราตรงนั้น
เนี่ย
โน่นหน้าประตู
เฮ้ยจ้า
เอาสิเอา นี่
อะไรอ่ะ อะไร แมน เจ
นะครับ ตอนนี้ก็เราก็เพิ่งถึงนะทุกคน หลังจากที่ กินข้าวเสร็จนะ นี่ก็ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ และนี่กล้องแพนไปฮะแพน เจอจ้าจ๋าคนสวยแห่งแก๊งนะ ไปอีกครับซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายแม่กล้องคงได้ยินนะผมพูดว่าซ้าย
สวยมากครับทุกคน
ซ้ายอะ อันนี้กองทรายกองดินนะ
โอ้ย
แล้วขวาอีกโอ้โห แล้วไปอะทำไมมึงถ่ายมั่วอย่างนี้อะ กล้องไปไหน แล้วไปไหนฮะ ไปที่เดิมอีกแล้วครับโอ้โหมึงไม่คิดจะตัดให้มันซ้ำกันเลยเหรอครับ
ก็นี่จะเป็นที่ร้านนั่งชิลนะ
ไม่เห็นบ้างเหรอว่ามันซ้ำอ่ะ โอ้โห
สบายมาก
ใครตัดต้องเรียกมาประชุมด่วนเลยฮะเลนโน่ เอาอะยังไงอะเอากลับไปที่เดิมอีกโอ้โห ถ้ามึงจะถ่ายขนาดนี้นะ มึงไม่เอาหลีเป๊ะไปไว้ในกระเป๋าเลยไรสัตว์ เอาไปไหน แล้วนู่เอาให้กินน้ำ
ตอนนี้ก็เวลานี่เท่าไหร่แล้ว
อะไรฮะ ก็ยังถ่ายที่เดิมอีกครับโอ้โหมึงไม่คิดจะเปลี่ยนที่บ้างไง
5:30นะ
เอาไป
5 โมงเย็น
ไป ไป ไปเถอะกูไปเถอะ
มาครับ
มึงแต่มัน
พบกับช่วง คุยไปเรื่อยนะ นี่ก็ หน้าร้านครับของโซเดียกนะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน นี่ตากล้องไปฮะ ถ่ายไปเรื่อยอ๋อดูพี่คนนี้ กินนะกินสาดอึ๊บอึ๊บสายไปมา แล้วนี่ก็แก๊งเพื่อนเราเองนะฮะ ว่าแก๊งดาราฮอลลีวูดนะฮะ แต่ของเพื่อนเราไม่ใช่ฮอลลีวูดนะฮะฮอลลีเวด <laughs> แล้วกล้องแพนไปไหนฮะโอ้โหสาวๆ หนูไม่มีที่นั่งกันแล้วหรือไง ไปนั่งบนหัวผู้ใหญ่อะระวังจะโดนตีนะ ไปฮะ กล้อง ไปเรื่อยๆฮะแล้วกล้องไปเรื่อยๆเลยฮะ และนี่ก็จะเป็นทะเลยามเย็นนะฮะ แต่ว่าถ้ายามเย็นก็แนะนำนะทุกคนเอาผ้าห่มให้ยามด้วยนะ เดี๋ยวยามจะเย็นนะ ผ่านก่อนครับพรุ่งนี้ <laughs> น่าจะไม่ได้ฮะ นี่แล้วดูฮะพี่เสื้อชมพูฮะ นี่คนนั้นเห็นหรือยังทุกคนมากับแฟนแย่หน่อยนะ แล้วนี่นั่งโอ้โห กางเกงช้างอะ ไปครับ โอ้แล้วนี่เราเจอโรงแรมเปิดประทุนนะฮะโอ้โห2เตียงนอนฮะสามารถดูดาวฝนตกเราสามารถรับน้ำฝนได้เลยนะ และนี่ก็เป็นลานกินข้าวนะ กินข้าวเปิดประทุนด้วยเก้าอี้เหมือนที่ลงน้ำเลยทุกคน
นี่ก็ทะเล หลีเป๊ะนะ ไปกล้องไป มึงก็ขยันถ่ายเหลือเกินตากล้อง ไปอะไปอีกถ่าย ถ่าย ถ่าย ถ่ายขนาดนี้มึงไปขี้เถอะ แม่งคนละถ่ายเลยสัตว์ อ้าว แล้วนู่ชี้อะไรเธอถ่ายดูบนนู้นด้วยสิ
นี่ก็จะเป็นโซน แบบ
แม่มาดู
โนแอลกอฮอล์
อะไรอะ รายการอาหารนะ อยากจะอ่านให้ทุกคนฟังนะแต่ทุกคนต้อง หัดอ่านเองบ้างนะภาษาอังกฤษนะเราต้องเก่งนะ นี่ในนี้ครับพี่ดีเจนะ พี่ฟองเฟดนะแม่มีหันหน้ามาดูด้วยจะเอาหรือไง จะเอาก็เอาฮะผมไม่เอาด้วย แล้วนี่ฮะ
เดี๋ยวไปนั่ง
แล้วนี่ฮะแม่
ขายเลยไหม
สายผมไปทีนึงฮะสาวๆ แล้วนี่เพื่อนดาราฮอลลีวูดนะ อันนี้เจ๊เดินแซงไปเลยอะ ทำไมอะยกมือทำไมอะขอเข้าห้องน้ำเหรอไม่ใช่คลาสเรียนนะทุกคน แม่คลาสเรียน classroom นะ แต่คลาสดุนนะช็อตนะ และนี่ฮะเพื่อนสาวเราอะ นางแบบอะจ้าจ๋าซิลลี่ฟูอะ และนี่ที่เด็ดคนนี้เลยอะ
เมื่อมาผู้ชายคนเดียว
ไอ้ซีนะ เมื่อคุณมาผู้ชายคนเดียวอะ ได้ดูกระเป๋าอะโอ้โห
ทุกคนครับเราจะไปดู sunset
มึงไม่เอาราวตากผ้ามาเลยอะไรสัตว์
กัน อีกประมาณครึ่งชั่วโมง no
ไป แม่มีการพูดด้วย โอ้โหเดินเป็นเท่เลยมึงคิดว่ามึงเท่เหรอ นี่ก็เดินอีก มึงกลับบ้านไปเลยไปเดินแบบนี้ เดินไม่เผื่อใครเลย
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนจะมาดู sunset กันที่นี่ ดูครับมันก็จะมีเหมือนคนมาดูจอยักษ์เลยฮะ ก็จะมีคนมาจอง ที่แต่ละที่แต่ผมก็จะมาถ่าย GoPro นี่ GoPro ก็มี ได้อีกหลายๆคนนะมาช้าก็อดดู เมื่อวานก็คือมาช้าอดดูวันนี้ก็มาตั้งแต่ เร็วมาก เดี๋ยวก็ไปดูในคลิป ก็แล้วกันฮะ story ว่า sunset มันจะสวยขนาดไหนนี่ขนาด ไม่เท่าไหร่นะ นี่ก็มันก็กำลังจะลงแล้วแหละ เดี๋ยวก็ไปดูกัน
TISMIZY.